สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมคะเราเข้าสู่ช่วงของเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ คุณผู้ชมคะในเวลานี้ขอบคุณพระเจ้าที่คุณผู้ชมหลายท่านกลับคืนสู่สภาพที่ดีขึ้น ในหัวใจของคุณผู้ชมตลอดเวลาที่เราเจอวิกฤตโควิด วิกฤตน้ำท่วมวิกฤตต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ตอนนี้พระเจ้าได้พลิกฟื้นครอบครัวหลายๆ ครอบครัวให้กลับเข้ามาสู่การเตรียม เพื่อจะจัดคริสต์มาสในครอบครัวของคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะวันนี้ในรายการเรามีคำหนุนใจในเรื่องของคริสต์มาสแห่งความสุข คริสต์มาสแห่งความสุขนั้นหลายคนได้เรียนรู้ได้ฟังอาจารย์หลายท่าน ได้ฟังคำหนุนใจหลายท่านแม้กระทั่งคุณผู้ชมหลายท่านเคยเป็นคำพยานในเรื่องความสุขคริสต์มาสด้วย แต่วันนี้เรามาดูนะคะพระวจนะของพระเจ้าและการสอนการหนุนใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์การเล้าโลมใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำผ่านในตอนนี้คริสต์มาสแห่งความสุขถ้าใจของเราไม่มีความสุข แม้ว่าจะเอาเงินเอาบ้านเอารถเอาคนดีๆ คนหล่อคนสวยนะสามีภรรยาหรือคนรักต่างๆ เข้ามาอยู่ใกล้ก็ไม่มีความสุข ถ้าใจไม่มีความสุข ดังนั้นทุกสิ่งเกิดขึ้นที่ใจด้วยคุณผู้ชมคะวันนี้พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นได้บอกกับเรานะคะ ในพระธรรมยอห์นได้บอกกับเราว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย คุณผู้ชมคะ พระเจ้าพระเยซูคริสต์มอบสันติสุขไว้ให้กับเรา สันติสุขที่พระเยซูคริสต์มอบให้กับเรานั้นไม่เหมือนโลกให้ใช่ไหมคะ ดังนั้นพระองค์บอกว่าอย่าให้ใจของเราวิตกและอย่าให้ใจของเรากลัว ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าเริ่มให้กับเราคือใจ ใจเกิดขึ้นมา เพราะพระเจ้าประทานวิญญาณและลมปราณของพระองค์ระบายลมปราณของพระองค์เข้ามาในใจของเราจึงมีชีวิตเข้ามาในร่างกายของเรา เราจึงมีชีวิต ดังนั้นส่วนประกอบหรือองค์ประกอบคือกายใจและวิญญาณ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือวิญญาณ การเป็นตัวตนของเรานั้นวิญญาณจิตสำคัญมาก หลายคนไปถึงแค่จิตใจ หลายคนคิดว่าร่างกายสำคัญ ร่างกายเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะคะ มีส่วนสำคัญแต่ไม่ใช่ที่สุด เพราะวันหนึ่งร่างกายเมื่อตายไปแล้วเนี่ยร่างกายก็ไปเป็นเถ้าถ่านนะคะกลับกลายเป็นดิน แต่วิญญาณไม่มีการกลับกลายเป็นดิน เพราะวิญญาณเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ดังนั้นวิญญาณจะกลับไปอยู่กับพระเจ้า ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะไปอยู่กับพระเยซูคริสต์อย่าให้วิญญาณด้อยหรือมีคุณค่าน้อยกว่าร่างกายเลยคุณผู้ชม ทั้ง3ส่วนมีความสำคัญมากๆและที่สำคัญพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าประทานสันติสุขพระเยซูคริสต์ประทานสันติสุขให้กับเราเป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนโลกให้คริสต์มาสนี้หลายคนอาจจะตั้งใจที่อยากจะให้ใช่ไหมคะจะมอบสิ่งดีให้กับคนนี้คนนั้นคนรักของเราครอบครัวของเราคำพูดดีๆนะคำหนุนใจดีๆไม่ว่าคุณผู้ชมจะมอบสิ่งดีใดๆให้กับพี่น้องครอบครัวคนรักของคุณผู้ชมมีความสำคัญและเป็นความสำคัญที่เป็นเทศกาลนี้ที่จะต้องให้ดังนั้นคุณผู้ชมคะพระเจ้าอยากให้ใจสำคัญที่สุดใจที่มุ่งตรงไปที่วิญญาณวิญญาณมุ่งตรงไปที่พระบิดา ดังนั้นคุณผู้ชมคะคริสต์มาสนี้ขอใจของเราให้กับพระเจ้าได้ไหมคะ ขอจิตวิญญาณของเราให้กับพระองค์และใจของเราที่จะกลับมาบอกกับพระเจ้าว่าผ่านพ้นคริสต์มาสนี้แล้วเข้าต้นเริ่มต้นปีใหม่ปีที่จะถึงเราจะมอบวิญญาณมอบใจมอบชีวิตให้กับพระเจ้ามอบทุกสิ่งให้กับพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วพระเจ้าบอกว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับให้อะไรสำคัญที่สุดคือให้ชีวิตของเรากับพระเจ้า ตอนนี้หลายคริสตจักรมีการพลิกฟื้นโดยเฉพาะวาระสุดท้ายของโลกหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายแต่ไม่มีใครรู้ว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเมื่อไหร่ดังนั้นใจจึงมีความสำคัญอย่าให้ใจของเราไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งอะไรที่ไร้สาระ อย่าให้ใจของเราไปทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่อนุญาตถ้าเรารับผิดชอบงานใดงานหนึ่งเราก็มุ่งไปที่งานนั้นแต่ถ้าเรารับผิดชอบคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งเราก็ต้องดูแลคริสตจักรนั้นให้ดีที่สุดเราจะไม่ไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่งานของเราแม้ว่าวันนี้คุณผู้ชมงานของคุณผู้ชมพันธกิจของคุณผู้ชมการดำเนินชีวิตของคุณผู้ชมพระเจ้ากำหนดแบบนี้ คุณผู้ชมมุ่งให้เจอหาให้เจอแล้วทำไป แม้ว่ามันจะไม่มีผลแม้ว่าผลมันจะนิดน้อยเล็กน้อยนิดหน่อยแต่วันหนึ่งมันจะเกิดผลเพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้คุณผู้ชมทำใจจึงสำคัญคริสต์มาสแห่งความสุขขอใจของเราให้กับพระเจ้าเมื่อเราให้ใจกับพระเจ้านิมิตที่พระเจ้าบรรจุไว้ในใจของคุณผู้ชมในวิญญาณของคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมให้วิญญาณเป็นใหญ่ให้ใจและวิญญาณเป็นใหญ่กว่าร่างกายเนื้อหนังให้ความต้องการของพระเจ้าที่บรรจุไว้ในชีวิตของคุณผู้ชมเป็นใหญ่กว่าการที่ดำเนินชีวิตโดยเนื้อหนังพระเจ้าจะเป็นผู้ขับเคลื่อนคุณผู้ชมแล้วนั่นคือความสุขที่แท้จริงความสุขแท้คือความสุขที่เราได้ทำตามพระทัยของพระบิดาความสุขแท้คือความสุขที่ทำให้งานของพระบิดานั้นเกิดผลร่วมกันทำภารกิจเพื่อถวายวิญญาณแด่พระบิดาไม่ได้แข่งขันกันทำภารกิจแต่ร่วมกันทำใครทำอะไรได้ตำแหน่งอะไรของประธานอะไรก็ทำตามสิ่งนั้นแล้วเมื่อพระเจ้าทรงเห็นสมควรว่าคุณผู้ชมเหมาะสมกับพระพรที่พระองค์จะเทให้เวลาใดพระพรนั้นจะกลับมาคุณผู้ชมจะเทลงมาให้กับคุณผู้ชม ความสุขจึงจะกลับมาหาเรา ดังนั้นเมื่อความสุขที่เรามอบให้กับพระเจ้า ความสุขที่ได้ทำตามพระเจ้า และเมื่อพระเจ้าประทานบำเหน็จรางวัลปูนให้กับเรา เทให้กับเรา ดังนั้นเราจะมีความสุขมากทวีคูณขึ้นอีก แต่ตอนนี้มาเช็คให้ดีๆ ความสุขของเราคืออะไร คริสต์มาสนี้แม้ว่าคุณผู้ชม จะไม่มีอะไรให้ใคร คริสต์มาสนี้คุณผู้ชมยังเอาตัวไม่รอด คริสต์มาสนี้ยังไม่มีข้าวจะกินเลย คริสต์มาสนี้ยังไม่มีของขวัญสักชิ้นเดียว ขอใจค่ะ อธิษฐานกับพระเจ้า มุ่งตรงกันกลับมาหาพระเจ้า แล้วพระองค์จะเพิ่มพูนเหล่านั้นให้ พระองค์จะเปลี่ยน อย่าติดยึดกับเทศกาล อย่าติดยึดกับวันคริสต์มาส อย่าติดยึดว่าเทศกาลนี้ต้องให้ แต่จงติดยึดว่าวันนี้เราให้อะไรกับพระเจ้า ใจของเราเป็นของพระเจ้าจริงไหม วิญญาณของเราเป็นของพระเจ้าจริงไหม เมื่อพระเจ้ามาตั้งอยู่ในครอบครัวคุณผู้ชม คุณผู้ชมได้ทำตามพระทัยของพระองค์ไหม หรือเมื่อพระเจ้ามาอยู่ในบ้านคุณผู้ชม คุณผู้ชมไปหาบ้านอื่น ไปหาพระเจ้าที่อื่น ไปหาพระวิญญาณที่อื่น ดังนั้นความสุขคริสต์มาสเกิดขึ้นที่ใจของเรา ใจจึงเป็นตัวสำคัญที่สุด ดังนั้นคุณผู้ชมคะคริสต์มาสปีนี้ขอพระพรแห่งการเข้าใจ ขอพระพรแห่งความสุขทางใจ เพื่อให้จิตวิญญาณของเราได้ทำตามพระทัยของพระองค์อย่างเต็มที่ และจะส่งผลสะท้อนกลับมาที่ร่างกายของเรา ให้การงานเนื้อหนังของคุณผู้ชม เป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ตั้งแต่คริสต์มาสนี้และตลอดไป ขอพระพรของพระเจ้า การปูนบำเหน็จของพระเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับคุณผู้ชม เปิดเผยความจริงให้กับคุณผู้ชม การสัมผัสกันเต็มล้น การเข้าใจที่พระเจ้าจะให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าอะไรคือความสุขแท้ ความสุขที่พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลย ความสุขที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าให้ไม่เหมือนโลกให้ อย่าขยาด อย่ากลัวเลย อย่าวิตกเลย ตรงนั้นจะเป็นของคุณผู้ชมคือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เต็มล้นและบริบูรณ์ ขอพระพรของพระเจ้าเป็นของคุณผู้ชม ตลอดเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันตอนต่อไปในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ